สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เช้านี้ค่ำนี้นะคะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ ก่อนรำ ก่อนไปรำนะคะ ก่อนไปรำนะคะ ย่าจะทำสิ่งนี้ก่อนนะคะ มาถึงหรือยัง มาแล้ว
ป้าบอกว่าไปปล่อยปลาสักแป๊บก่อนนะ <laughs> ยาวไป
ยาวไป โอ้ อยู่กับภาษาบอลตึก
ค่ะ มินกลับไปหาแม่แล้ว
บ่
เย็นนี้กินอะไรคะย่า
เห็นบอกอัน เห็นเบาหนูบอกว่าอะไรนะ ป่นปลาเนี่ยนะย่าทำอันนี้ไว้ในปลาเข็งนะ
อืม
มันผุ มันไม่ผุนะ มันผุ มันผุเนาะ ว่าจะไปถ่ายคลิปเขาก็เปิดเพลง
ยังค่ะ
มาแล้วกลายไปอีกนู่นแล้ว มันใส่อะไร
วาซาบิ
เออ
พี่ยาชิม พี่ยาชิมรสวาซาบิ
เออป้ามาแล้วนะ
กินแล้วมันขึ้นสมองเลยลูก
เอากระบอก
อืม
ตื่น
อ๋อ อ่ามันแสบเลยเนาะ
วาซาบิ
เออ เหรอ
ค่ะ
อืม
คุณจิโกะกินไหม
อะไรครับ
วาซาบิ
วาซาบิ
ไม่
เอาแม่ตุ๊กมาถ่าย
ไม่ค่ะทานเลย
ถ่ายเลยนี่นี่เดี๋ยวนี่
นี่ เนี่ยถ่ายกับย่านี่
ถ่ายกับย่านี่ถ่ายเลย
ถ่ายไม่ได้ครับถ่ายไม่ได้
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ใส่ประตูถ่ายไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็ส่องเห็น
<laughs>
แตกเร็วแต่ว่า
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไป
สวัสดีค่ะ
โอ้ตัวเลือดตั้งสามห้อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เลยค่ะ
กูนะ ว่ามันแตกหรือ อ่าน
<laughs> เออ
แตกหนึ่งอันนี้
เออ
มีคลิปเป็นหลักฐาน
เออมันว้าว
เรียบร้อย
มันก็สี่ละ
แตกหนึ่ง
นั่น อ่ะออกมาแล้วมาดูงานแล้วซื้อ
แตกหนึ่ง ยากินต่อไม่ได้
ต่อไม่ได้เลย
กินต่อไม่ได้เลย
อืม แบบมันกินเข้าไปแล้วมันถึงสมองเลย
มันขึ้นจมูกใช่ค่ะก็แบบ
ย่าต้องเอาแบบนี้
กระบก
ไม่เอาแค่เม็ด มันจะออกมาแล้ว อืม อืมเขาใส่แบบนี้เนาะ
ค่ะ วาซาบิ
อืม อ๋อ เหมือนเผ็ดเหมือนพริก
ไอ้ถ้ากินเนี่ยตัดเลยนะครับผม
ต้องลอง ตอนมันแตก
โอเคแล้วพอดี
พอดี
ตัด
มาถึงแล้ว
ตัดมันนิดเดียว
ไม่รู้แล้ว
ขีด อ่ะ ขีดออกหน่อยด้วยมัน
มันจะชนกับตัวนั้นลุง
เอาออกเลย
มัน
เอาออกตรงนั้นแหละที่ลุงปาดออกวัดไปแล้ว วัดไปแล้วได้เอาออก
ถ้าตัดมันจะเป็น
กินได้แต่กระบอกนั่นแหละ
ลองเอาใส่ดู
ค่ะ
ไม่ถ้าตัดแล้วมันจะเป็น รูไหมลุงเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เฉียงด้วยกัน
ไม่ ลองใส่ดู
ถ้าตรงนี้น่าจะไม่
โขก ถูกไหม ต้องเอาออกเนาะ
ครับ
เก็บนิดเก็บหน่อย
นะแล้วไปเก็บมันนั้นอีกบ่
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ไปไปดูผล
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันในครัวทำอะไรกันบ้างวันนี้ นี่ ป้าไปซื้อของมาเรียบร้อย เครื่องครบใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วนะ เออยกขึ้นสูงสูง
ครึ่งวันอะ
อืม
ซื้อของเยอะไง
อืม
ซื้อของเยอะแยะเลย เครื่องครบมากเลยค่ะตอนนี้โอ้โหเครื่องปรุงครบมีกระทั่งเห็ดกระด้าง
มีทั้งเห็ดกระด้างด้วย
ใช่ค่ะ มีเห็ดกระด้าง
อ้าวเอามาแกงโอ้ยอันนี้เห็ดเอามาแกง
อืม
เราเอามาแกงกัน
อืม
ไฟไหม
นะคะเซียนนี่ของสำหรับโรงทานพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนี่คือหัวกะหล่ำนะคะพี่
ว่าปลานิลเราจะใส่อะไรมา
เตรียมสำหรับที่จะทำบุญพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้อะไร
ไป
เอาจานเอาถ้วยไม่ต้อง ทางนี้ทางนี้เนี่ย กิโลหนึ่งล้าน
นะคะขนมจีนนะคะ
ร้านนี้ต้องต้มตั้งแต่คืนนี้แล้วมั้งใช่ไหม
ต้มไว้
มันต้องต้มไว้
ทำไม ต้มแล้วก็เอาเข้าตู้ไว้ใช่ไหมตุ๊ก
ต้มแล้วก็แกะตำแล้วก็ใส่ถุงเข้าตู้เลยค่ะพรุ่งนี้เช้าปรุงอย่างเดียวจบเลย
ใช่มันต้องต้มแกะตามไปเลยเสือว่า ใช่ถูกต้อง เพราะตอนที่
นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่ตุ๊กอยู่
บ้าน ทำงานบุญก็
ตุ๊กอยู่นี่ใช่ไหม
ค่ะอยู่นี่อยู่นี่
แบบนี้
อ่าจ้ะ
ต้
อืม
มแล้วก็แกะให้เรียบร้อย
แมนไม่งั้นเสียเวลา
ตำแล้วก็ตำแล้วก็เข้าตู้เย็นเลยค่ะ
อืม
พรุ่งนี้เช้าเอามาผัด ปรุงจบเลย
ผัดปรุงจบ
แค่นี้ใช่ไหมหมด
อืม
จะได้ไม่ต้องทำพรุ่งนี้เช้าเยอะ
อันนี้มาแล้วยากค่อยล้างนะตุ๊กไม่ต้องล้างเด้อ
ๆค่ะ
เจ้าทำอันนี้ท่าเด้อ เดี๋ยวย่ามาค่อยล้าง ต้มใส่หม้อใหญ่นี่เลย แต่คนเดียวมันก็จะไม่ไหวแล้ว
นี่เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ค่ะ
ยก รอก่อน
รอก่อนก็ได้
รอก่อน
เดี๋ยวหนูจะแกะหอมแกะกระเทียมรอ
จ้าจ้าใช่ใช่ เพราะว่าคนเดียวมันจะยกไม่ไหวมันหม้อใหญ่
ใช่ค่ะ
ไปกัน บอกน้องก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ